เดี๋ยวไปเอาดอกไม้ก่อนเพราะเสียมพออยู่พูดขอทาน
อันนี้คือวิธีการเผาถ่าน
ถ้าเรามีหลักนะอันนี้เราทำแบบพื้นบ้านไง
ฮะ อ้าวนึกว่าเผาถ่าน อ๋อ เราต้องขุด
ถ้าโบราณมันไม่มีก็ทำอย่างนี้แหละ
ใช่
อ๋อ
แต่ปกติถ้าเป็นปัจจุบันจะมีหลัก
มันมีเหล็กนะ
คือเอาง่ายๆหาที่ตั้งให้มัน
เออมันมีเหล็กก็ทำได้แต่นี้เราไม่ได้ทำอาชีพไง
อืม
ใช่ เราเผากินในครอบครัว
อืม
ก็จะใช้แบบนี้
ใช้แบบนี้แหละ
เขาเรียกว่าข้าวหลาม ข้าวหลามข้าวอะไรนะแม่ ข้าวหลามข้าวอะไรนะ
ข้าวดอกดินเอาดอกดินมาทำ
เออไอ้รู้จักไหมดอกข้าวดอกดิน
เป็ดทำข้าวหลามก่อน
เออ
แต่ว่ามันสีคงจะไม่สวยเพราะว่าดอกดินมันนานเนาะมัน
เออ อืม
ไม่เอาเข้มนะ
พี่เบียร์
อืม
ถ้าเข้มมันจะสีสวย
ไปหาไอ้นั่นให้หน่อยดิ
เบียร์ สัมภาษณ์หน่อย บ่รู้จักข้าวดอกดิน
ข้าวเราเลยก็คือดอกไม้ที่มันเป็นดอกดินพี่ มันจะเหมือนคล้ายๆพวก
เดี๋ยวเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์
ดอกอัญชันอะนะ
อืม
มันจะเอาย้อมสีอะพี่
ไม่
สี
มันจะทำให้ข้าวนะ
เป็นสีออกสีม่วง
เออใช่สีม่วง
โอ
อ้
ใช่
เข้าใจแล้ว
ื ม
แบบ
เราไม่มีดอกอัญชันแล้วก็
เราสามารถเอาดอกมันไปแช่น้ำ
อืม
แล้วก็ปั่นแล้วเอาน้ำมันมาแช่ข้าว
อ๋อ
ข้าวมันจะเปลี่ยนสี
เออ
จากสีขาวเป็นสีม่วง
ให้มันดูน่าทานขึ้น
เก็ตแล้ว
ใช่
ไม่ใช่ข้าวก่ำบ้านเราใช่ไหม
ดอกดินนี่มันดังนะพี่
เหรอ
บางคนเขาไม่เคยเห็นนะ
เออแม่หน้าตามันเป็นไงไอ้ดอกดินเนี่ย
พี่ต้องไป search ดูใน Google
อ๋อ
นะดอกดิน
เออมันดอกดินมันก็เหมือน
Google เหรอ
ใช่
ดอกดินนั่นแหละมันก็อยู่
โอ
ดอกดิน้
ในดินนั่นแหละ
เรายังมาไม่พ้นท้องนาวันเดียวไม่มีอยู่จริง
มันไม่
ใช่
ขอไอ้นี่เลยสิ
ขออะไร
ขอระดับน้ำกับลูกดิ่ง
เอามาวัดนี่เหรอ
<laughs> ระวัดระดับน้ำกับลูกดิ่ง
มีการทำข้าวหลามมีการเร็วเร็ว
มันจะได้กี่กระบอก
มาทำข้าวหลามเลยลูกมา
มาเร็วๆว้าวพี่กัดเอากระบอกไหนจองเร็วพี่กัดเอากระบอกไหน
ทำ
เอากระบอกไหน
มันเวลามันพังมา
กระเป๋านี้
นู่นน่ะไปดูกับลุงเพชรที่เอากระบอกไหนเอาสิ
นี่
อันไหนของ
คัดจังก็แบบนี้ นี่กระบอกน้อยกระบอกเด็กน้อยแบบนี้
เออ เออ เออของพี่เบียร์ของป้าป๊าอันไหนวะไอ้ของพี่เบียร์อันไหน
นี่ ของป๊าป๊ากินได้หมดทุกกระบอกเลย
ไม่ของพี่เบียร์อันนี้นี่พี่เบียร์น่ะอันเนี้ยเลย อันนี้เลยพี่เบียร์ใช่ไหม
อันนี้ของพี่เป็นต้น
<laughs> ฮะพี่วินตัน พี่วินตันฮัลโหล
ตัดคลิปเราอยู่
ฮัลโหลบ่มีสัญญา
ส่งให้แล้ว
อันนี้ของพี่เบียร์
จะไปกับวินต้นเลยเหรอตอนนี้
ฮะจะไปไหนอีกอะ
ดูก่อนเนี่ย
อยู่เนี่ยแหละจะไปไหน
วินต้นควรเป็นทุ่งนาเหรอ
อ่ะ อันนี้ของกาจังใช่ไหมกาจังอย่าเขย่าสิลูกเดี๋ยวมันจะหกออกมามันไม่ได้กิน
โอ้มือก็เปื้อนละ
นี่ มือก็เปื้อน
กาจัง ป้านาจะมาอยู่บ้านกาจังได้ไหม
ได้
ได้เหรอจริงเหรอจริงเหรอป้านัทไม่กลับบ้านแล้วนะป้านัทอยู่กับกาจังดีไหม
เพราะว่าดินมันเหนียวนี่
ดีไหมครับ
นี่มันแหลวป่ะ
อ่ะจับค่อยๆเนี่ย
ดีไหม เมื่อคืนดีไหมป้านัทอยู่ด้วยดีไหม
ยัดบ้างให้ เออ
อย่าดึงออกมาลูกอย่าดึงออกมาเดี๋ยวมันจะไม่ได้กินหนูจะใส่เอาไว้ใส่ไว้
มันจะอยากมากินในนี้
มันสวยยิ้มหวานๆหน่อยสิ ร้องเพลงเมื่อกลางวันนี้ให้ป้านัทฟังดิที่ป้า
กลางวัน
เพลงอะไรนะ
เราจะไปโรงเรียน
กลางวัน
เราจะไปโรงเรียนอะ
ตื่นขึ้นมา
มาเราจะอะไรนะตื่นขึ้นมา
ขึ้นมาตอนเช้าเลยเนี่ย
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราจะไปโรงเรียนได้อะไรอีก
เราก็จะไปโรงเรียน
หยิบกระเป๋า
อุปนัท หยิบกระเป๋า
เก็บกระเป๋าแล้วก็วางกระเป๋าแล้วก็ไม่ไป
จะไปโรงเรียน
มันต้องมีเพลง
มีซาวมีซาว
มีซาว
สมุดว่าเขียน
กระจังรู้จักอีเกิ้งไหม
ไปโรงเรียนแล้วมี
ฮะ
อีเกิ้ง
เพื่อนมากมายกับไปโรงเรียน
กระจังรู้จักอีเกิ้งไหม
เราร้องได้อยู่แต่เราไม่ร้อง
อีเกิ้งคืออะไร
นี่ก็คือข้าวที่
ไม่ใช่อีเกิ้งคืออะไร
ฮะ
คือเดือนลูก
อีเกิ้งคืออะไร
นี่ก็คือหมู
พระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์
นู่น
ฮะ
นู่น
อีกเรื่องคือ
พระจันทร์
คือดวงจันทร์
พระจันทร์
พระจันทร์
นะลูก
ดวงจันทร์
พระจันทร์และมูลคืออะไร
อันนั้นพระจันทร์เหรอ
ใช่อันนั้นพระจันทร์ลูกอันนั้นพระจันทร์
ต้องสอนให้
พระจันทร์ขึ้นแล้ว
หลานเข้าใจว่าภาษาอีสาน
พระจันทร์ขึ้นแล้วเหรอ
มันจะเรียกว่าอีเกิ้งแต่ภาษากลางเรียกดวงจันทร์
ใช่ เรียกอีเกิ้งนี่
อะไรอ่ะ
อีเกิ้งไงลูก <laughs> งง
เกิ้งดวงดาว
งงเด็กงง <laughs> ลุง
เกิ้งดวงดาว
อันนี้บ้างข้าวหลาม
อันนี้บ้านข้าวหลาม
ใช่
เหมือนกันไหม
เหมือนกันไหมอันเนี้ยเนี่ยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน มันจะมีไอ้กระบอกเล็กกระบอกใหญ่
อ่ะเรามาชนกันก่อนเราชนกันก่อนเป้ง <laughs> อ่ะแล้วให้ยายฟัง
ที่สั่งอะไร
ไปลื้อมา
ได้สั่งอะไรเหรอ
เดี๋ยวถือเลย
สั่ง
หรือไปลื้อมาจะตรง
ต้นไม้ไปอยู่นี่
ข้าวหลาม
ฮะ
นี่ดอกดินน่ะเห็นมั้ยน่ะ
เพื่อที่จะ
ไหนล่ะ
ทุ่งนาเห็นไหม
เผา แล้วก็เอามา
มีเหรอ
นี่เห็นไหมน่ะ
กินแบบอร่อยอร่อย
อยู่ในกลางนะเห็นไหมน่ะ เป็น
ใส่วะ
เอา
นี่นั่นไงนู่นน่ะที่มันเป็นโล่งๆน่ะ
เราถ้ามีเหล็กนะมันก็มีตายไปเลยอ่ะ
ใช่มันจะง่าย
เชื่อมเหล็ก
เขาตากไว้อยู่นั่นน่ะเหรอ
ใช่
ไอ้นู่นไงเขาตากดอกดินไว้นู่น
ใช่ดอกดินนั่นน่ะไปเอาเลย
ตัวกูอีกแล้ว
ไม่ในตัว
ตัวอีกแล้วต้น
ฤดูกาลแล้ว
เอาให้พี่วินต้นที่บอกของเขาอ่ะ
หมดฤดูกาล
อันเนี้ยของเขาอ่ะ <laughs> ไปกูส่งดอกส่งให้แล้วนะพี่เบียร์ต้องส่งให้แล้ว <laughs> อันนั้นไปให้เขา
หลวง นี่
ส่งเราไม่ได้
มันต้องอย่างนี้ นี่ มันต้อง เนี่ยอย่างเงี้ยได้ยังไงเนี่ย
ตัวเป่าคือ
เนี่ย อย่างเงี้ยได้ยังไง
เอาความมาต่อกันหมดไหมต่อลงเลย ขวัญ
ป๊าป๊าถือให้หนูหน่อย
FC ทุกคน 3 ปีเราเจอกันที
นี่เห็นไหม
นะเนี่ยแหละ
ไปทีละบ้าง
ทุกคนต่างมีชีวิตต่างมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะพี่
ก็แน่น เวลานั้นก็ได้
นี่ทำอะไรครับ
ๆวันนี้เราก็อ
ข้าวหลามพี่เอาถ่ายคลิปไหมพี่
ยู่กันเต็มที่
ทำข้าวหลามเนี่ย
อันนู้นพี่วินตัน
อ๋อ สวัสดีครับ
อันนั้นเป็นเพื่อนพี่เบียร์ ไม่ต้องบอกนะเขาคือใครทุกคนรู้จักเราเขาดีอยู่
มันขึ้นเหรอ
พี่เบียร์ของพี่วินตันอันไหน
พี่ตรงนี้
ไหน
นี่
นี่ต้นนี้
อันไหนอันไหนอันไหน
นี่
อันนี้ของพี่วินตันนะ
บ้องกันอ๋อขอบคุณครับบ้องข้าวหลามอ่อน
อันนี้ของพี่เบียร์อันนี้ของพี่เบียร์
อันนี้ของพี่เบียร์
เฮ้ยหอมอ่ะ
อันนี้ของค่อย
ฮะหอมไหม
หอมมากเลยดูดิ
อันนี้ของค่อย
อันนี้
หอมอ่ะ
อันนี้ใบเตยเขาแบบ
ใช่ใบเตย
คือหอมใบเตยมากนะครับ
เออถามพี่วินตันที่รู้จักอะไรนะพี่เบียร์
เป็นต้นพี่เป็นต้น
พี่วินต้น
ใช่ใช่เป็นต้น
เป็นต้นเป็นต้น
ดอกอะไรนะ ดอกอะไรนะ
ดอกดินดอกดิน
ดอกดินรู้จักไหม
ดอกดิน
มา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 
มา
เออ เราไม่ใช่ไม่รู้จักคนเดียว เรารู้จัก เขาไม่รู้จัก
ไม่
ไม่มูจะดอกดินไหม
ดอกดิน
<laughs> บัวดอกดินมันคืออะไรอ่ะ
เออ นั่นเห็นไหม
ต้องมาเซ็ตดู Google
ไม่ได้ค่อยมีค่อยคนเดียว
ดอกดิน
เออ
เราที่เขามาหมาใส่ข้าวไง
ดอกดินมันเป็นดอกที่แบบอันนั้นดิ
ดอกดินมาหมาใส่ข้าว ก็พอๆกับดอกอะไรนะอัญชัน
สวัสดีปีใหม่ครับ
ต้องถาม
นี่กำลังทำบั้งข้าวหลาม
บาวเบียร์บาวเบียร์เรารู้ดี
บังข้าวหลาม
อันนี้เขาเรียกบั้งข้าวหลามอะไรนะครับ
เอาข้าวหลามเด็ก
สวัสดีครับนี่
จำได้ไหมคนนี้
ทำคลิปไปด้วย
คือบ้านข้าวหลามครับบ้านข้าวหลามเล็ก
นี่ครับของวินต้นซัมนี่ครับพี่น้อง
ต้องหอยซ้ำนี่
ของค่อยสิ
โย
ยาวยาวยาว
เออ
เอาวิกผมไปไหน
เอาวิ
อันนี้เป็นคนปกติแล้ว
นี่เป็นคนปกติแหละ
นี่ตอนนี้เรากำลัง
เอาอันนี้มาจากไซ
ทำข้าวหลามอยู่
แล้วก็เขาเอาสุมไฟใส่มาไหม
ถุงไฟใส่
เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งดูเขาสุมไฟ
ไฟซ้ายไฟขวาเหมือนไม่เหมือน
เหล้ากับเบียร์มันเหมือนกัน
ไม่เหมือนรสชาติมันต่างกันเนาะ
ใช่
อืม
ใช่รสชาติมันต่างกัน
แล้วมันทำลายสุขภาพไหม
แต่ว่า
ทำลายสุขภาพ
อืม
รู้หรือเปล่าเนี่ยเด็กบอกเนี่ย
เออ
เออรู้กันบ้างไหม อืม
ใช่ไหม
เราต้องดื่มอะไรนะดื่มน้ำ
เราต้องดื่มอะไรนะ
น้ำเปล่า
ดื่มน้ำเปล่า
แล้วก็ดื่มอะไรนะนม เหรอ
อ่า
อืม
ดื่มนมอะไรลูกนมอะไร
นมจากเต้า
จะเข้าหรือเปล่า ฮะ
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆกำลังทำแบบ
เอ้ย เจนจะสั่ง
ทำข้าวหลาม
ข้าวหลามแบบบ้านๆ
ข้าวหลามนะครับ แบบมาก
โดยฝีมือของแม่นั่นเอง
อันนี้เราจะจุดไฟยังไงครับ
เราก็